สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณรงค์ธรนามสกุล จิตตาวงศ์อยู่ชั้นอนุบาล3อยู่โรงเรียนอนุบาลชลิดา ผมจะบอกรักแม่เป็นภาษาจีนครับหมาม่ากันเสื้อหนินตัวเหนียนเตอเตียนซิน ปูอี้สือวัวจางต้าสือวัวเฉิงฉายหมาม่าเซี่ยเซี่ยหนินซื่อหนิงเกยเลอเออตะเฉิงมิ่งวัวเสียง对您说我爱您ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปฏิตา นามสกุลประมวลศิลป์ อยู่ชั้นอนุบาล 3 ค่ะ โรงเรียนอนุบาลชลิดาค่ะ หนูจะมาบอกรักแม่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ Good morning everybody. My name is Patita. Mother is a part of God. Mother is a part of love. Mother is a part of all winning. Mother is a part of direct art to life pack to proceed. I love my mother very much. To my first and favorite teacher. To a wonderful mom and a very special friend to me. Happy Mother Day ขอบคุณค่ะ
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดีฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา ภากาแก้วหอมระรื่น ชื่นฤทัยอันลานานายนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ มาเถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย ชาวเมืองมาเบื้องขวานั่งสายลายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพาขวัญไม้จันเพลิดแพรว ขวัญมาแล้ว มาสู่ หิ้งกลม เกศเจ้าหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าครา อยู่ที่ไหนจงมา รัดดา อิชยามาครองผ้าแพรกระเจ้า อย่า เพลินเพลอไม่ ขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่ แดนดินใด หรือฟ้าฝากใด ขอให้มา เหมือนหา เครืออย่าคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรง หมอกนำค้างพรางพรมขวัญอย่าเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทาพระทินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่า ข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจากร้องไห้สวยรวย